ติดตามกันต่อนะคะเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะซึ่งวันนี้ทางด้านของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานมีการจัดการสัมมนานะคะดูแผนงานในพื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ 12 แห่งทั่วประเทศค่ะ ทางด้านของนายประภาสรักษาทรัพย์นะคะปลัดจังหวัดนครราชสีมาประธานของการเปิดการสัมมนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์โดยสำนักงานนโยบายและพลังงานค่ะมีการจัดการสัมมนาศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบการผลิตพลังงานไฟฟ้านะคะจากพลังงานแสงอาทิตย์ถึง 12 แห่งทั่วประเทศเพื่อเป็นการเผยแพร่การสร้างความรู้ความเข้าใจนโยบายในการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะคะซึ่งจะมีส่วนช่วยในการเสริมความมั่นคงทางด้านของพลังงานให้กับประเทศและยังมีส่วนสนับสนุนค่ะการลดภาวะโลกร้อนนะคะซึ่งเป็นกระแสของระดับนานาชาติปัจจุบันนะคะโครงการในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกที่เริ่มที่จะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างค่ะ
เนื่องจากปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้ตอนนี้อาจจะไม่คงที่ไม่สม่ำเสมอและอุปกรณ์ยังมีราคาแพงอยู่ แต่พลังงานแสงอาทิตย์มีจุดเด่นที่สามารถใช้ได้ก็คือไม่มีวันหมดอีกทั้งยังเป็นพลังงานสะอาดช่วยลดอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจการพลังงานในภาพรวมได้อีกด้วยสำหรับนโยบายในการส่งเสริมโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานอาทิตย์นะครับแบ่งเป็น 3 กลุ่มก็คือ1นะครับติดตั้งบนพื้นดิน มีเป้าหมายในการผลิตโดยรับซื้อไฟฟ้าเข้าระบบตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก 25% ใน 10 ปีรวม 2,800 เมกะวัตต์ 2. แบบติดตั้งบนหลังคาเป้าหมายในการผลิตก็คือ 200 เมกะวัตต์ และ 3 ก็คือแบบติดตั้งบนพื้นดินสำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์การเกษตร 800 เมกะวัตต์ครับ
ทั้งนี้ค่ะก็สามารถที่จะผลิตได้ตามเป้าหมายจะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าเข้าระบบรวมนะคะ 3,800 เมกะวัตต์ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านของการจัดหาพลังงานให้กับประเทศเพราะว่าปัจจุบันประเทศไทยของเราค่ะยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงจากแก๊สธรรมชาตินะคะเป็นหลักค่ะแล้วก็นับวันทรัพยากรก๊าซธรรมชาติก็ยิ่งจะร่อยหรอลงไปค่ะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบของไฟฟ้าของประเทศเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยเราส่งเสริมทุกภาคนะฮะเดี๋ยวว่าทางภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็เป็นภาคที่มีศักยภาพมากที่สุดนะครับเป็นอันดับที่3นะครับของประเทศที่มีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ตอนนี้ทางภาครัฐเองผมก็จะว่าใน part ของโซลาร์ฟาร์มเนี่ย ก็มาเยอะแล้วภาคอีสานนะครับในส่วนของ solar roof นะครับที่กำลังโปรโมทใหม่เนี่ยนะครับปัจจุบันเปิดประมาณ100เมกะวัตต์เนี่ยนะครับ ก็วันนี้ยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นโครงการนำร่องของภาครัฐมากกว่านะครับที่ถ้าเกิดว่าใน100เมกะวัตต์ในภาคบ้านอยู่อาศัยประสบความสำเร็จนะครับเราก็จะขยายผลให้มากกว่านี้